แล้วเราก็มาเข้าสู่เนื้อหาหลักของงานเสวนาพลิกชะตาฝ่าวิกฤตกันดีกว่านะครับผมพี่ดูพี่เคนโดครับรู้ไหมครับใครมาบ้างวันนี้
ครับ ครับ จำได้คนแรกก็สินแสช้างเลยฮะ
คนนี้เรื่องดวงนะฮะเรื่องดวง
เรื่องดวงครับ
อีกอันนี้ก็คือเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ
ครับ
ครับ
ก็ต้องเป็นคุณวิกรมกรมดิษฐ์
ครับอีกท่านหนึ่งคุณสารินีจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับผม ก็จะคล้ายๆคุณวิกรมหรือเปล่า
ไม่คล้ายอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินการธนาคารคุณเป็นหนี้คุณจะทำยังไง
ฮะ อ๋อโอเคอ๋อมีคนมีปัญหานี้กันเยอะนะครับผม
ใช่อีกท่านหนึ่ง
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพลาดไม่ได้
ครับ
ครับ
เลยเรื่องของสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศ
อาจารย์เสรีสุภราทิต
โอ้โหคนนี้นี่ต้องฟังจริงๆนะฮะคนทั้งประเทศรอฟังกันอยู่ในช่วงน้ำท่วมนะครับ
ใช่ คนถามเยอะว่าปีนี้จะท่วมไหมได้คำตอบแน่
โอเคครับผมสำหรับท่านแรกนะครับเราจะมาดูกันว่าปีนี้เนี่ยดวงเมืองเนี่ยจะชงเหมือนดวงพี่โดหรือเปล่านะฮะ
ฮะ โอ้ไม่ชงครับยังดีอยู่ฮะ
ไม่ชงเลยครับผม ครับผมคนแรกครับสินแสช้างครับผมไปชมกันเลยครับ
ในหลักของการพยากรณ์ในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ อยู่ดีเราจะมาพูดนะ มันเป็นเรื่องของสถิตินะครับนักโหราศาสตร์เนี่ยคือเป็นคนที่ศึกษาสถิติจากการเคลื่อนที่โคจรของดวงดาวนะครับ เราดูว่าอดีตเคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้ววัฏจักรนั้นเนี่ย มันกลับมาเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งเมื่อไหร่นะครับแน่นอนครับเวลาเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยนบุคคลเปลี่ยนนะครับแต่มันจะมีทิศทางที่ใกล้เคียงกันนะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมเป็นหมอดูคนหนึ่งนะครับที่มีการพยากรณ์นะครับในเรื่องของนี่แหละฮะน้ำท่วม แต่การทายว่าน้ำท่วม เรื่องเด็กๆใครๆก็ทายได้มันท่วมทุกปีถูกไหมทายยังไงก็ถูกเหมือนช่วงต้นปีเนี่ยมันจะมีคำพยากรณ์ประเภทผมเรียกว่าเป็นคำพยากรณ์ประเภท NPL นะ เป็นคำพยากรณ์ที่ทายแล้วไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆกับชีวิตนะ มกราแผ่นดินไหวใหญ่ กุมภานองเลือด มีนาหิมะตกนะครับมีหมอดูทายหิมะตกทุกปี นะครับผมเนี่ยเตรียมเสื้อขนเป็ดจนขนเป็ดร่วงหมดแล้วนะฮะ เมื่อไหร่จะตกสักทีนะฮะรออยู่นะครับดังนั้นปัจจุบันเนี่ยมันมีคำพยากรณ์ที่หลากหลายนะครับให้ท่านเลือกดูเลือกเสพนะครับบางอันก็จริงบ้างบางอันก็ไม่จริงบ้างครับเวลาเราดูดวงเนี่ยเราต้องพูดถึงเรื่องของดวงดาวดวงดาวในทางโหราศาสตร์นะครับที่มีอิทธิพลนะครับต่อมนุษย์นะครับดวงแรกซึ่งเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปเลยเนี่ยก็คือดาวเสาร์นะครับการโคจรของดาวเสาร์เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามันมีอิทธิพลมีบทบาทและครั้งล่าสุดที่ตำแหน่งดาวเสาร์นะครับโคจรนะครับคือเมื่อ ปี 2526 พอดี นะครับสิ่งที่จะบอกเนี่ยนะครับคือต้องบอกว่า พอดวงดาวมันโคจรมาเหมือนเดิมเนี่ยโอกาสของเหตุการณ์มันก็จะเกิดมาเหมือนเดิม และใน 2554 จนถึง 2555 นะครับไอ้ตำแหน่งดาวเสาร์เนี่ยนะครับ มันกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับนั่นเป็นเหตุผลอย่างที่หนึ่งที่ผมบอกว่า ปริมาณน้ำในทางดวง ไม่ได้แตกต่างกันนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าดวงเนี่ยมันบอกไม่ได้หรอกครับว่าท่วมไม่ท่วม ดวงบอกได้ถึงเหตุนะครับแต่แน่นอนผลนั้นคงต้องมีองค์ประกอบ ในเรื่องของการบริหารการจัดการ ในเรื่องของคน นะครับดังนั้นถ้าถามผมในเชิงดวงผมบอกว่าปีนี้ น้ำเท่าเดิมแต่เรามีประสบการณ์มากขึ้นเรามี ความรู้มากขึ้น ดังนั้นผมเชื่อว่าน่าจะ เอาอยู่นะฮะแต่ท่านเชื่อไหมครับว่าในปี 2012 นี้นะครับเป็นปีที่ยังมีดาวอีกดวงหนึ่งนะครับ ซึ่งพอมันโคจรมาแล้วเนี่ยมันทำให้โลกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดาวที่ว่านั้นเนี่ยคือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยถ้ามาเจอกันเนี่ย เป็นเรื่องทุกครั้งนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ2472นะครับเป็นช่วงที่เรียกว่า Great Depression ไม่ได้มีพายุใหญ่เข้านะฮะ แต่เป็นช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ในระดับโลก พอเข้าปี 2524 ไอ้ดาวคู่นี้มาเจอกันอีกนักโหราศาสตร์เห็นปุ๊บมีการพยากรณ์ล่วงหน้า ประเทศไทยลดค่าเงินบาท ปัญหาในเรื่องของค่าเงินนะครับปัญหาในเรื่องของ ราคาน้ำมันและเป็นปีที่ประเทศไทยกู้เงินจาก IMF นะฮะ อีกครั้งหนึ่งที่มาเจอกันนี่ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งใหญ่นะครับถ้าเป็นปีคศเนี่ยคือปีคศ 2000 ต่อ 2001 เป็นยุคที่ คนกลัวในเรื่องของ Y2K ถ้าเกิดเราจำได้นะครับกลัวกันมาก เหตุการณ์911 ภัยจากการก่อการร้าย เกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่พลิกโฉมของโลกใบนี้นะ .com bubble เกิดขึ้นนะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ คนมีความคาดหวัง ว่า ธุรกิจ .com เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเฟื่องฟูนะถ้าท่านใดที่จำได้นะฮะตอนนั้น NASDAQ เนี่ยขึ้นไปถึง 6,000 กว่าจุด เพราะคิดว่าธุรกิจ .com เนี่ยมันจะสร้างความมั่งคั่งนะครับให้กับคนนะ สุดท้ายแล้วเจ๊งนะฮะ ถามว่าทำไมผมมาพูดเรื่องอดีตให้ฟังตอนนี้นะครับ ที่พูดก็เพราะว่า ดาวเสาร์และดาวพฤหัสเนี่ยกลับมาเจอกันใหม่ ในปี 2012 นี้ ดังนั้นเวลาเราพยากรณ์เนี่ยพอเราย้อนสถิติ กลับไปดูเนี่ยเราก็จะพบว่า ในอดีตมันเคยมีแบบนี้เกิดขึ้น แล้วในปีนี้ โอกาสในเรื่องของสถานการณ์มันจะเป็นยังไง ถ้าวงรอบของดวงดาวแบบนี้มันเป็นจริงแล้วมันกลับมาใหม่นะครับ ราคาน้ำมันนะครับ ท่านใดที่คิดว่า100 เหรียญแล้วมัน100 US แล้วมันแพงเนี่ย ผมว่า 2012 นี้มีมากกว่านี้แน่นอน ถ้าท่านทำธุรกิจแล้วท่านคิดว่าท่าน happy กับค่าเงินบาท 30 31 บาทแถวๆนี้ 2012 ไม่ใช่แบบนี้แน่นอน พอจะเข้าสู่ปี 2012 หรือแม้กระทั่งตั้งแต่ปี 2011 ที่ผ่านมา โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอิทธิพล มีหลายธุรกิจที่เตรียมตัวจะเข้าตลาด หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่กำลังจะเตรียมตัว ก็คือ Facebook และท่านรู้หรือเปล่าครับว่ามูลค่าของ Facebook ในการระดมเข้าตลาดครั้งนี้เนี่ยคือ 150,000 ล้านบาทนะฮะ ผมพยากรณ์ไว้เลยครับว่า IPO Facebook เนี่ย ต้องราคาดี เพราะถ้ามันไม่มีแสงสว่างเนี่ย แมงเม่าก็จะไม่บินเข้าไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลับไปสู่วัฏจักรหนึ่ง เมื่อปี 2000 ต่อ 2001 ที่ผ่านมานะครับเพราะนั้น นี่เป็นสัญญาณเตือนภัยสำคัญนะครับผมว่าเรื่องภัยธรรมชาติ มันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับน้ำท่วมอาจจะท่วมบ้านเราสัก2 เดือน 3 เดือน น้ำลดเรามาสู้กันใหม่นะครับ บางจังหวัดโดนบางจังหวัดไม่โดน แต่ถ้า Great Depression มันกลับมาเกิดใหม่นะฮะ มันมีผลทั้งประเทศ และไม่ได้มีผล 2-3 เดือนนะฮะ มันมีผลเป็นปีนะฮะ 2012 ไม่ใช่ปีที่โลกแตกนะฮะ แต่เป็นปีที่มันจะมีหลายเรื่อง ระบบวิธีการใหม่ในเรื่องของการเงินความน่ากลัวจาก ยุโรป เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องระวังนะครับธุรกิจการลงทุนใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะครับ อันตรายนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่จะต้องเตือนกันนะครับแน่นอนนะครับผมมีคนเรียกผมว่าสินแสช้างนะครับดังนั้นเนี่ยมาวันนี้เนี่ยไม่แนะนำในเรื่องของ หลักฮวงจุ้ยเพราะคุณโอ้โหอาจารย์ช้างพูดแบบนี้เนี่ย มัน หมดหนทางมันจะแก้ยังไงมันจะทำให้ชีวิตในปีมะโรงนี้ดีได้ยังไงฮวงจุ้ยหรือสภาพแวดล้อมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ สำคัญนะครับที่ทำให้ท่าน รอดจาก วิกฤตได้ในปีนี้นะครับทิศทางที่ถือว่า เป็นทิศที่ดีมากๆของปีก็แล้วกันอยู่ในโซนทิศตะวันตกทิศนี้เป็นทิศที่ให้โชคกับเรา มีผลตั้งแต่วันนี้นะฮะณบัดนาวนี้เลยนะครับ ไปจนถึงวันที่3กุมภาพันธ์ของปีหน้าในฮวงจุ้ยการที่ท่านมีโชคที่ดีคือท่านจะมีโอกาสถ้าในมุมตะวันตกของบ้านท่านมีลมท่านไปยืนดูแล้ว มีลม เปิดประตูหน้าต่างลมจากธรรมชาติพัดเข้ามาเนี่ย ปีนี้ท่านจะรวย หรือถ้าลมจากธรรมชาติไม่ได้แน่นอนฮะพัดลมแอร์ก็เปิดกันเข้าไป มุมนั้น จะต้องเป็นมุมที่สว่าง ที่สุด หรือมีความโดดเด่นมากที่สุด ในบ้านหรือว่าในร้านของเราแน่นอนฮะมีจุดที่ดีแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีจุดที่จะต้องระวังนะครับก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับก็คือ ทิศนี้นะครับตะวันออกเฉียงใต้นะครับดังนั้นก็สรุปให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่า ในทั้งหมดนี้นะครับในส่วนของผมเองเนี่ยนะครับจริงๆผมเป็นคนที่ชอบเก็บในเรื่องของสถิติแน่นอนครับวัน นี้ก็จะกลายเป็น อดีตของวันพรุ่งนี้นะครับดังนั้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับผมว่าสิ่งสำคัญคือในเรื่องของโหราศาสตร์เองนะครับเรารู้ไว้เพื่อแก้ไขนะครับไม่ใช่รู้ก่อนแล้วก็เครียดก่อนนะครับ หรือในเรื่องของฮวงจุ้ยเองเนี่ยผมก็อยากแนะนำให้ท่านกลับไปดูแลนะครับ ที่อยู่ที่อาศัยที่ทำกินนะครับผมแนะนำเสมอว่าบ้านเป็นที่ที่มีลมหายใจเหมือนกับมนุษย์นะครับถ้าตราบใดก็ตามที่ท่านยังต่อลมหายใจให้กับบ้านนะครับมันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูนะครับดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเนี่ย สิ่งที่บ้านหรือว่าออฟฟิศของเราจะให้กับเรากลับคืนมาเนี่ยก็คือในเรื่องของโชค
ฟันธงปี 55 น้ำท่วมหรือไม่ท่วม ปีที่แล้วคุณดูบอกว่าไม่ท่วม นะส่วนใหญ่คนที่ไม่ท่วมปี 38 จะท่วมปีที่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นคุณดูปีที่แล้วไม่ท่วมมันก็จะอาจจะท่วมปีนี้ หลายคนสงสัยว่าโอ้โหเขื่อนน้ำเต็มเลยเอาอีกแล้วปีนี้อาจารย์การที่ปล่อยมาเส้นล่างอย่างนี้นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ากลัวน้ำท่วมมากปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยมันจะกลายเป็นปีที่วิกฤตสุดๆสำหรับเราเป็นปีหนึ่งซึ่งเราจะต้องเริ่มเข้าไปสู่วิกฤตของการขาดน้ำ
เราก็เห็นใจท่านมากเลย เราจึงได้ไปพยายามประสานงานติดต่อหลาย ๆ ท่านเลยบอกว่าก็ ไอ้โปรแกรมต่างๆ ที่ฝอยเอาไว้เยอะไปหมดเลยเนี่ยพอถึงเวลาไปติดต่อจริงแล้วมันไม่ได้ อันนี้เนี่ยค่ะทางแบงก์ชาติเราก็มีการตั้งสิ่งที่เราเรียกว่าศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน
ไม่มีช่วงไหนนะครับของโลก มี GDP โต มากเท่ากับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเนี่ย นะครับก็คือเรื่องของการสร้างฐานการผลิตที่ประเทศไทย
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณชาญวิทย์สุขุมรัตนาพรนะครับตัวแทนจากผลิตภัณฑ์ Hearty Benecol ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการการเสวนาพลิกชะตาฝ่าวิกฤตในวันนี้ครับก่อนอื่นอยากถามทาง Hearty Benecol ว่าทำไมถึงเลือกจะสนับสนุนการเสวนาในครั้งนี้ครับ
ครับก็ตอนที่ทาง JSL เนี่ยได้นำเสนอการเสวนาครั้งนี้ตรงกับแนวคิดของทาง Hearty Benecol ในเรื่องของการ ป้องกัน เรามีความเชื่อเสมอว่าการป้องกันคือการรักษาที่ดีที่สุด
แล้วคิดว่าคนที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นี่จะได้อะไรดีๆกลับไปบ้านบ้างครับ
สิ่งที่ได้แน่นอนเลยเนี่ยคือความรู้แน่นอนนะครับ เพราะว่าวิทยากรกูรูแต่ละท่านเนี่ยก็เป็น กูรูชั้นเอกเลยของวงการในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
จากหลายแขนงเลย ครับ
นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของทางธรรมะด้วยก็ดีนะครับ
ครับ ครับผม
ทุกๆท่านเนี่ยมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยมที่จะมามอบให้เรา
แล้วทางคุณชาญวิทย์เองถ้าเกิดวิกฤตส่วนตัวในชีวิตเนี่ยคิดว่าอะไรคือการป้องกันที่ดีที่สุดครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรับมือกับวิกฤตการณ์เนี่ยก็คือเรื่องของการใช้สติไม่ตื่นตระหนก แล้วก็รู้จักที่จะกลั่นกรองข้อมูลที่อยู่รอบๆข้างตัวเรานำข้อมูลต่างๆที่ได้มาเนี่ยมาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กลั่นกรองข้อมูลให้ดีนะครับเพราะว่าอย่าง
ครับ อย่าตื่นตระหนก
ใช่ครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกับวิกฤต เราก็เลยไม่พร้อม
ครับ
ซึ่งการเสวนานี้เราก็จะมีความรู้ต่างๆ
ใช่ไหมครับ
เพื่อที่ให้ประชาชนคนไทยเนี่ยได้เตรียมตัวป้องกัน
ก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแล้วมาต่อยอดนำเป็นแนวป้องกันที่แข็งแรงที่สุดครับผมขอบคุณคุณชาญวิทย์มากนะครับผมขอให้สนุกกับการเสวนานะครับ
ถูกต้องครับ